ยาวอีกยาวอีกอีกอีก
EP 3 รีวิวคลอดธรรมชาติฉบับมามี๊ป๊อปปี้ EP นี้เป็น EP ที่สามีมามีคุณหมอธัชพลทำคลอดกับวลีที่ว่าเอาเข้าเองเอาออกเองจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันค่ะ
ในขั้นตอนแรกนะครับก็ต้องเป็นการทำคลอดศีรษะก่อนนะครับ หลังจากที่ศีรษะออกมา เราก็จะดูดน้ำมูกดูดน้ำลายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำคลอดไหล่นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังช่วยทำคลอดไหล่อยู่นะครับกำลังขยับโยกนะครับ คลอดไหล่หน้าคลอดไหล่หลัง แล้วก็รูดมือไปตามหลัง แล้วก็ ออกมาแล้วครับพี่เบลลี
เบลลี่ ตัวแดงออกมาเลยนี
่ ใช่ พี่เบลลี่คลอดยากกว่าปกติเล็กน้อยเนื่องจากว่ามีสายสะดือนะครับพันอยู่บริเวณลำคอ1ครั้งนะครับอาจจะทำให้คลอดยาก
่ ความรู้สึกปวดตอนนอนรอคลอดนั้นหายไปเป็นปลิดทิ้ง หลังจากที่ลูกคลอดออกมากลายเป็นความสุขที่สุดในชีวิตและความทรงจำดีๆของเราทั้ง3คนพ่อแม่ลูก
หลังจากนี้เราก็มากระตุ้นนะครับแล้วก็ดูดเสมหะดูดน้ำลายนะครับเช็ดตาแล้วก็ผูกสายสะดือกันนะครับ ในรูปเนี่ยขั้นตอนเราก็คือเราก็เช็ดตาก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เช็ดที่บริเวณสายสะดือแล้วก็แคลมสายสะดือนะครับหลังจากนั้นก็ตัดให้สั้นลงครับผมเป็นอันเสร็จพิธี
ป๊าป๊าทำเองทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ได้เห็นหน้าลูกคนแรกด้วยสมใจเลยไหมคะ
สมใจมากๆเลยครับผมรู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยที่ได้เป็นคนที่ทำคลอดลูกตัวเองแล้วผมก็คิดว่ามีไม่กี่คนหรอกที่ได้มีโอกาสนี้ทำคลอดมาก็เป็นร้อยคนแต่รู้สึกว่าแบบมีความสุขมากๆเลยที่ได้ทำคลอดลูกตัวเองนะครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามเราทั้ง3คนมาตั้งแต่เห็นเบลลี่ในอัลตราซาวด์ขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียวจนตอนนี้คลอดออกมาแล้ว
ยังไงก็ฝากติดตามเราทั้ง3คนต่อไปด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับที่สนับสนุนเราครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ